นี่ แปลงนี้ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าตรงนี้จะเป็นบัว เขียว บัวขาว นะ ต้นใหญ่มากเลย ดูก้านบัว ดูดอกบัวอันนี้ยังไม่ตูมนะตั้งพูดถึงตูมๆนี่ยังไม่ขึ้นจะบาน ดูใบบัวใบนี้ดูก้านบัวก้านบัวแต่ละก้านดิ งามมากเลยแสดงว่ามันเป็นบัวเป็นทิพพันธุ์ของเขาเนาะ พันธุ์ใหญ่ นะครับ จะพารีวิวดอกบัวอย่างเดียวเลยวันนี้ ดูบัวตรงนี้ ดูก้านบัวดูใบบัว แต่ว่าก็มีกิจกรรมพับ มาทำให้เขา ไม่สามารถที่จะสวยงามตามธรรมชาติของเขาได้ ก็ไม่รู้จะมาพับทำไม เดี๋ยวแกะออกให้ก่อน ช่วยน้องก่อน ช่วยน้องก่อน นะ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสเลยเป็นไรนะกล้องวันนี้ทำไมไม่โฟกัสเลย เห็นว่าเมื่อคืนนี่เขาว่า เฟซล่มกันทั่วโลก นะครับเมื่อคืนนี้เขาว่าเฟซล่มกันทั่วโลก ขออนุญาตนะครับขอ แบตเตอรี่น่าจะหมดแบตเตอรี่น่าจะอ่อน นะครับแบตเตอรี่น่าจะอ่อน แบตเตอรี่ใหม่ ไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปชาร์จก่อน กลับไปที่รถต้องไปชาร์จก่อน นะครับไม่ได้ ถอดอุปกรณ์นี้ออกไม่งั้นจะไม่มีเสียงเข้า นะ เราไปชาร์จไฟก่อน นะครับแบตเตอรี่ก่อน สวย สวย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  สวย ผู้การบัวสูงจริง ยิ่งก้านดอกนะ ก้านดอกสูงสูงกว่าก้านใบอีก นะครับก้านดอกสูงกว่าก้านใบอีก สวย กำลังตูม กำลังสวยเชียว ก้านดอกดอกบัวตูม นะครับก็ เห็นบอกว่าเฟซล่มกันทั่วโลก กว่าจะเข้าได้กันก็ใช้เวลากันไปค่อนข้างค่อนคืน นะครับ เฟซล่ม ก็ สายเรียวก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนึง นะครับสายเรียวก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนึงเพราะเฟซล่มเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับได้ยินเพราะว่า แต่ว่า ก็น่าจะ ใช้เวลาในการ กอบกู้นานพอสมควรตามระบบเขานะครับ ในระบบของเฟซ นะ แต่ว่า มาเสียงนกกวัก เสียงนกกวัก กวาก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  ครับก็ พานำชม บรรยากาศเช้าๆนะครับ พร้อมกับการออกกำลังกาย นะครับพร้อมกับเชิญชวน บัว เป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความมั่งคั่งความเจริญงอกงามไพบูลย์ นะครับบัวเป็นสัญลักษณ์ของความดี นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความดี นะ ดอกบัว เป็นสัญลักษณ์แห่งความดี นะครับสำหรับดอกบัว นู่น บริเวณแถบนี้ก็จะเป็นบัวแดงกันเยอะหน่อยนึง บัวสีชมพู นะครับเป็นบัวสีชมพู สวยๆ นะครับโอ้โห นู่น ไปแล้ว ไปครับ ไปที่รถกัน ผึ้งตัวใหญ่มากเลย เนี่ย จะกับตัวต่อ นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ